สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใหม่จะพาชมวัดที่ท่าเดื่อนายาวนะคะ วัดแห่งนี้นะคะก็จะทำคล้ายๆกับ วัดเอ็นนะคะ คล้ายๆ ก็คือจะทำเหมือนเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันนะคะ ไปค่ะ ที่นี่นะคะจะ สร้างแบบ วัดร่องเสือเต้นนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ เดี๋ยวพาไปไหว้พระนะคะ ก็คือพระพุทธรูปนะคะ จะทำเหมือนที่ พระอะไรนะโกตมาที่ประเทศอินเดียนะคะ ไป เจ้าวิเศษวัดปงโลนะคะ มาถวายประตูนะคะ ทั้งสองห้องนะ ทั้งสองห้อง ใจมั่วนะ ตู้หน้าต่างเนี่ยใจมั่วหรอ ประตูหน้าต่างประตูแบบนี้นะคะ เจ้าวิเศษ ปงโลนะคะ ที่มาถวายตาลนะคะ มีเจ้าครูบาบุญชุ่มนะคะ กับเจ้า วิเศษนะคะ มีพี่ๆหลายท่านสงสัยนะคะว่าที่ท่าเรือเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์ไหมนะคะ ที่จริงก็ มีบ้างนะคะ แล้วก็นับถือศาสนาพุทธบ้างนะคะ อันนี้คือเป็น วัดที่ท่าเดื่อนายาวนะคะ ที่แฟนเข้าอยู่วัดที่นี่นะคะ ก็แฟนไม่ได้เป็นคริสต์นะคะ ก็ถือศาสนาพุทธอยู่ค่ะ นี่นะคะ ก็คือวัดนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพรวมๆนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวใหญ่มาก แล้วก็10 ปีไรกันเนาะ10 ปีกว่า นะคะ ที่ผ่านมานี่คือแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็วัดก็พังไปหมดเลยนะคะ ก็ คือก็ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะคะทำเหมือนวัดร่องเสือเต้นนะคะ ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ เนาะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ทำไม่เสร็จค่ะ วัดร่องเสือเต้นที่เชียงไม่ใช่เชียงตุงท่าเรือนายาวนะคะ อยู่ใกล้กับบ้านนิดเดียวเองนะคะ นี่ไม่ต้องไปเชียงรายแล้วเนาะ <laughs> ต้องไปแล้วนะคะ วัดนายาวนะคะจะเขียนชื่อว่าวัดนายาวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เขียนว่าท่าเรือนายาวเนาะแต่ว่า ชื่อหมู่บ้านก็ ท่าเรือนายาวนะคะวัดนายาวนะคะก็ชื่อตามหมู่บ้านนะคะ อันนี้ วัดที่นี่ก็จะเขียน ทั้งภาษาไทยนะคะแล้วก็ภาษาขืนเนาะภาษาขืนก็มีการเรียนการสอนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีการเขียนภาษาไทยนะคะอันนี้เป็นภาษาไทยนะ ภาษาไทยหลวงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาษาขืนนั่นเองนะคะ ภาษาขืนค่ะ นี่นะคะวัดก็จะอยู่ข้างหน้าถนนเลยนะคะก็คือเส้นทางไปเชียงตุงแล้วก็ เส้นทางผ่าน ไปทางนี้จะไปเชียงตุงนะคะ ไปเชียงตุงแล้วก็อยู่ติดกับเมืองพะยากเนาะ เส้นทางนี้ก็จะไปท่าขี้เหล็กนะคะ หมู่บ้านท่าเรือนายาวนะคะหมู่บ้านที่แฟนอยู่นะคะก็จะอยู่ใกล้กับฝั่งไทยมากที่สุดนะคะก็คือฝั่งท่าขี้เหล็กแม่สายนั่นเองนะคะระยะทางจาก หมู่บ้านท่าเรือนายาวนะคะ จากเชียงตุงนะคะจากเชียงตุงมาที่ท่าเรือนายาวนะคะคือมันเป็นเส้นทางผ่านไปท่าขี้เหล็กแบบนี้อยู่แล้วนะคะก็คือจะอยู่ใกล้ท่าขี้เหล็กมากที่สุดนะคะก็คือระยะทางจากที่ท่าเรือนายาวไปที่ท่าขี้เหล็กอ่ะประมาณชั่วโมงกว่าเองนะคะ จากเชียงตุงมาท่าเรือนายาวนี้นะคะใช้เวลาประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะคะเกือบ3ชั่วโมงนะคะ ถ้ามาเชียงตุงมาที่ท่าเรือนายาวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะคะไกลแล้วก็แต่อยู่ติดกับฝั่งไทยมากที่สุดนะคะก็คือแม่สายนั่นเองนะคะด่านท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะก็คือจะอยู่ใกล้แม่สายท่าขี้เหล็กนี้เองนะคะที่ท่าเรือนายาวนะคะ โอเคเนาะก็มีพี่ๆหลายท่านสงสัยกันนะคะว่าเชียงตุงอ่ะไกลจากท่าเรือมากไหมนะคะก็ค่อนข้างที่จะไกลค่ะ2-3 ชั่วโมงนะคะแต่อยู่ใกล้กับแม่สายท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะเนาะก็คงหายสงสัยกันแล้วเนาะคือจะอยู่ เส้นทางผ่านเลยนะคะทางผ่านไปเชียงตุงท่าขี้เหล็กแบบนี้นะคะตอนนี้ก็ได้ไปวัดมาแล้วนะคะให้พี่ๆทุกท่านได้ชมแล้วนะคะว่าที่ท่าเหลือนะคะส่วนมาก ถือศาสนาอะไรกันนะคะก็มีทั้งถือศาสนาคริสต์มีทั้งถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ได้ให้ชมวัดที่ท่าเดื่อนายาวแล้วนะคะก็คง คงไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ถ้าพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นข้อสงสัยอะไรนะคะก็ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ